<laughs> กลับมากันอีกแล้วนั่นเองก็ภายในคลิปนี้นะครับก็จะต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วเลยนะก็คือเรามาอยู่ในโลกที่สองแล้วมันชื่อว่าโลกเห็ดอะไรสักอย่างนั่นแหละส่วนโลกต่อไปเนี่ยคือพีระมิดทะเลทรายนะต้องต่อสู้ชนะบอสให้ได้แล้วก็ต้องมีชัยชนะ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นว้าวไม่เท่าไหร่นะไม่เท่าไหร่แต่ว่าสู้กับบอสเนี่ยแหละมันทำไม <laughs> เป็นล้านเลยเหรอพี่ไม่สิสิบแปดล้านเลยแต่จริงๆจากในคลิปที่แล้วเนี่ยเราก็ได้รู้แล้วนะครับว่าถึงเขาจะแนะนำที่สิบแปดล้านก็ไม่จำเป็นต้องถึงก็ได้เพราะว่าอย่างที่เห็นไปในคลิปก่อนถึงแม้ว่าค่าพลังจะห่างกัน สิบถึงยี่สิบ เท่าเนี่ยก็สู้ได้ถ้าไปถึงนะก่อนอื่นก่อนอื่นตอนนี้มีอีเวนต์ครับเป็น Tower of the Demon King ซึ่งผมเล่นได้ไหมอ๋อเป็นชั้นเหรอเนี่ยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกันนะเรื่องเรื่องอีเวนต์เดี๋ยวไว้ก่อนเดี๋ยวเล่นปกติก่อนตอนนี้ผมมีถ้วยที่ค่อนข้างเยอะมากๆแล้วผมก็สามารถเกิดใหม่ได้หลายรอบเลยเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเกิดใหม่ได้กี่รอบกันกดหนึ่งกดสองโอ้โห โอ้โหได้แค่สองถามจริงซึ่งค่าพลังเนี่ยจะขึ้นมาที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เลือดหนึ่งร้อยแปดสิบว้าว เยอะจัดส่วนอาวุธนี้นี่คือต้องบอกก่อนว่าผมได้เข้าไปต่อสู้นิดหน่อยนะก็ได้อาวุธมาที่อันนี้นะครับเป็นขวานไฟอาณาจักรคูณอยู่ที่ หนึ่งจุดหกห้า กดใช้มาซึ่งขวานของอันนี้ก็คือตัวโอ้ตัวนี้เลยเนี่ยผมผมก็จำไม่ได้แต่ตัวนี้เลยเนี่ยหน้ากากน่ากลัวโอ้โห เหลือแค่สองตัวก็จะเข้าบอสแล้วอ่ะอ่ะไม่เป็นไรตอนนี้ค่าพลังของผมก็เหลือที่หนึ่งร้อยแล้วเดี๋ยวต้องมานั่งฟาร์มกันใหม่ไอ้ยังไงเดี๋ยวผมขอนั่งฟาร์มสักแป๊บหนึ่งแล้วกันคงไม่นานอ่าไหนๆก็นั่งฟาร์มแล้วใช่ไหมผมขอทำไอ้นี่ไปด้วยแล้วกันนะครับนั่นก็คือกด spin เนื่องจากผมมี spin อยู่ที่สี่เลยนะในรอบนี้ไม่มีอาวุธแล้วครับแต่ว่าจะเป็นในส่วนของสัตว์เลี้ยงก็มันมันต่างกันเหรอ โอ พี เพชรกับ ออฟ เพชร อ๋อมันก็คือ โอ พี นั่นแหละแต่พอเขียนเป็นภาษาไทยก็อ่านว่า off ไปเลยแสดงว่ามีสองตัวแบบนี้โอกาสออกก็ขึ้นไปที่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เลยป่ะ โอ้โห เยอะจริงเยอะจังเยอะเกินไปไหมเนี่ยหมุนมาได้อะไรดูหน่อยได้ได้โอ้ได้น้ำยาฮะเป็น train boost เนาะอ่ะหมุนมาเรื่อยๆเลยแล้วกัน เอ้ย <laughs> What เอ้ยเดี๋ยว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 อันนี้อันนี้ตกใจจริงเฮ้ย เอ้า เอาเฉยอยู่ดีก็ออกดื้อๆเลย <laughs> Demonic Dominus เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับสัตว์เลี้ยงที่ดีที่สุดของคุณโอเคแหมจะขึ้นเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้จะได้คำนวณง่ายๆหน่อยอันนี้หนึ่งร้อยแปดสิบไม่ต้องอะไรมากมายแล้วกันนะครับเพราะว่ามันจะผมต้องยังไงอะคูณใช่ไหม เออช่างมันแล้วกันเอาเป็นว่าพลังจะสูงเทียบเท่ากับไม่สิ <laughs> ต้องต้องบอกยังไง ก็เอาเป็นว่าเจ้าตัวเนี้ยมันจะอิงค่าพลังจากสัตว์เลี้ยงที่มีค่าพลังสูงที่สุด อย่างของผมเนี่ยก็คือตัวนี้ใช่ไหมครับ สิบสามจุดสอง ก็จะเอาตัวเนี้ยมาเป็นที่ตั้งเลย แล้วก็คูณไปอีก ใช่คูณไหมอันนี้ผมไม่มั่นใจนะ แต่น่าจะคูณ คูณไปอีก หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ ซึ่งได้เท่าไหร่ก็ลองไปคำนวณกันแล้วกัน อ่า เดี๋ยวมาเช็คกันสักนิดนึงนะครับ ผมจะลองตีแบบนี้นะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะขึ้นเท่าไหร่ ฟับไปหนึ่ง หกสิบเอ็ด อื้อหือ เยอะจัด หกสิบเอ็ด ใช่ไหมครับ ผม อ่า คือถ้าผมเอา สามจุดสี่ ออกเนี่ย แล้วใส่เจ้าตัวระดับพิเศษเข้าไป มันก็ต้องสูงกว่า จริงไหมครับ เอามา เมื่อกี้นี้ หกสิบเอ็ด มารอบนี้กัน จึ๊บ นี่ หนึ่งร้อยแปด ก็สูงขึ้นมาไม่ได้มากนะครับ เพราะว่าสัตว์เลี้ยงของผมเนี่ยก็ไม่ได้คูณเยอะอะไรขนาดนั้นอยู่แล้ว อย่างที่เห็นยังไม่ใช่แบบค่าพลัง overpower อะไรขนาดนั้น แต่ spin ผมเหลืออีกสองอะดิ อ่ะจัดมาจัดมาให้หมดเลย ดูซิว่าจะมีแบบเหนือชั้น ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อีกรอบหรือเปล่า ผมตกใจจริงนะ อยู่ดีก็มา เฮ้ย <laughs> นี่ นี่มันอะไรกัน เอาจริงเหรอเนี่ย เมื่อกี้ หนึ่งร้อยแปด ใช่ไหม เดี๋ยวขออีกทีนะ จึ๊บ อ่ะ หนึ่งร้อยแปด เอา เก้าจุดเจ็ด ออก แล้วก็ใส่ระดับพิเศษเข้าไป ตีสิ จึ๊บ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ครับ เออเอ๊ะ วันนี้มันวันอะไรกันเนี่ย <laughs> เฮ้ย ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ยิ่งไอ้การหมุนสปินผ่านในเจ้าตัวนี้อีกนะ เท่าที่ผมเล่นแมปอื่นๆมาเนี่ย แทบไม่เคยออกเลย ที่มีลุ้นให้ได้ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย <laughs> เออ ดีแฮะ ทีนี้ผมก็น่าจะไปได้ไม่ยากแล้วครับ กับเจ้าคอสไททันอ่ะไป เดี๋ยวรวดเดียวจบเลยแล้วกันเนาะ โอเค เรียบร้อยนะครับ ค่าพลังอยู่ที่ สิบ ล้านเลย ซึ่งถ้าเรามาดูที่จำพวกลูกน้องเนี่ย และมีค่าพลังที่สูงก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ ผีขี่ม้า แนะนำอยู่ที่ แปด ล้าน ซึ่งผม สิบ ล้าน สบายๆ ฟาดทีเดียวก็น่าจะจัดการได้ไม่ยาก ส่วนบอสนี้ก็น่าจะสู้ได้แหละ สิบแปด ล้านด้วยกัน อ่ะไป สวัสดีครับ ขอทีเดียวนี่ทีเดียวรู้เรื่องนะครับ คนนี้ก็ทีเดียวพออย่าให้เขาตีได้เด็ดขาดนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ต้องจำเอาไว้เพราะว่าเลือดเราค่อนข้างน้อยเนาะ เดี๋ยวมันจะเสียเปรียบเอา ตอนนี้ได้ โอเค โอเค ตัวเอ้ย ตัวนี้แล้ว โอ้ย โดนจนได้ฮะ แต่ไม่เป็นไร บอสตัวท้ายแล้วนะครับ ปึ๊บปั๊บปึ๊บ <laughs> โอ้โห easy จัด easy เลยนี้ สบายสบายฮะ สิบ ล้านเนี่ย จริงๆ เจ็ด ล้าน แปด ล้านก็น่าจะสู้ได้แล้วนะ อ่า ถ้าจะไปก็มีชัยชนะ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น อ่า ผมได้รอบเมื่อกี้นี้เท่าไหร่นะ ไม่ได้จำอีกแล้ว <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆแล้วกัน เพื่อปลดล็อกโซนใหม่เนาะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ เข้าไปกัน พีระมิดทะเลทราย อือหื โอ้โหบอสตัวสุดท้ายราชาอาดูบิสหนึ่ง billion ให้ตายสิอันต่อไปนะครับเป็นดินแดนหิมะเนาะต้องมีชัยชนะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบล้าน <laughs> เมื่อกี้นี้หลักล้านเองนะครับอันนี้หลักร้อยล้านได้ได้ได้เยอะขนาดนี้ก็ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นปัญหาก่อนอื่นเนี่ยผมมีอยู่สิบล้านใช่ไหมขอดูที่โอ้โห ดูดิฮะตัวแรกยังแนะนำอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดล้านนะผมจะลองสู้ดูนะครับว่าจะไปได้ขนาดไหนเนาะมาตัวแรกใช่ไหมเท่าไหร่โอ้โหโอ้โหตีตีไปหลายรอบซะด้วยตัวที่สองนี้ได้อยู่โอเคคือมันตีได้ฮะตีได้เรื่อยๆเลยแต่ว่าเลือดเราเนี่ยมันจะรับได้ไหวหรือเปล่าดูจากตอนนี้แล้วน่าจะคนนี้อ่าน่าน่าจะแค่คนนี้แหละเพราะว่าเลือดเลือดของเราน่าจะไปก่อนเรียบร้อยไม่ไหวนะครับเรามาถึงที่คนนี้นะครับราชาไวเปอร์แนะนำอยู่ที่แปดสิบล้านเห็นไหมค่าพลังห่างกันตั้งแปดเท่าอ่ะยังมาถึงคนเนี้ยที่สู้ไปเมื่อกี้นี้ก็ได้อาวุธใหม่มาด้วยนะนี่อันนี้คือใบมีดเรืองแสงคูณ หนึ่งจุดเก้าห้า แม่อีกแค่ตัวเดียวก็จะคูณสองแล้วเนี่ยแล้วผมก็สู้ไปตะกี้นี้ผมสามารถ rebirth ได้จะได้สักกี่รอบกันมาดูหนึ่ง สอง สองรอบ โอ้โห เร็วจัดจัดค่าพลังเพิ่มขึ้นมาเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เลือดอย่างที่เห็นเลยสองร้อยยี่สิบอ่ะก็คงไม่มีอะไรมากมายนะครับส่วนสัตว์เลี้ยงก็ผมมีถ้วยอยู่สองล้านผมอยากสุ่มอันท้ายเลยดิเพราะว่าตู้นี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะคุ้มหรือเปล่าถ้าผมสุ่มไปเนาะเพราะตอนนี้สัตว์เลี้ยงที่ดีที่สุดที่มีตัวเลขนะอยู่ที่คูณ สิบสามจุดสอง และถ้าผมสุ่มจากตู้นี้แล้วเป็นตัวที่หาง่ายที่สุดเนี่ยมันจะขนาดไหนไหนๆก็เกินมาขนาดนี้แล้วใช่ไหมครับสุ่มไปได้ได้ได้มา <laughs> เป็นระดับหายากตัวแรกแน่นอนเอ้ยไม่แฮะ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ดูสิอือหือโอเคโอเคอยู่นึกว่าจะสุ่มแล้วเสียเที่ยวไม่ใช่นะครับก่อนอื่นก่อนอื่นผมขอตีตรงนี้ก่อนนะครับว่ามันจะขึ้นเท่าไหร่จึ๊บห้าร้อยสิบหกเดี๋ยวลองเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงกันอ่ะมาห้าร้อยสิบหกใช่ไหมรอบนี้ฮะปึ๊บ <laughs> ห้าร้อยห้าสิบสี่ผมนึกว่าจะห่างกันระดับร้อยเลยไม่ใช่ห่างกันระดับสิบอ่ะหลังจากนี้ก็คงจะต้องฟาร์มไปเรื่อยๆเหมือนเดิมเอ๊ะแต่เดี๋ยวนะเออผมลืมดูฟังก์ชันต่างๆของตัว map นี้เลยมีนี้ด้วยแฮะตัวแปลงกุญแจคืออะไร ตัวแปลงกุญแจก็เหมือนกับประมาณสร้างกุญแจนะให้เราหาเศษกุญแจฮะแล้วก็นำมาแปลงเพื่อให้เป็นกุญแจจริงๆซึ่งกุญแจนี้ก็น่าจะต้องเอามาใช้กับตรงนี้นะครับนี่ฮะเอามาสุ่มทันจิโร่เอ้ยเดี๋ยวนะไม่อ๋อไม่ใช่สุ่มเหรอมันขึ้นท้าทายอ๋อเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคือถ้าเราสู้ได้เนี่ยเราจะมีโอกาสได้พวกนี้ใช่ไหมอ่าไหนลองสู้ดูสิคงไม่คณามือหรอกมั้ง อ่ะโอ้มาแล้วอุ๊บปั๊บปั๊บอืมโอ้โหเลือดดูเลือด <laughs> โอ้ย ตะกี้นี้ไม่ได้ให้ดูเลือดผมนะครับดูเลือดของทันจิโร่อ๋อแล้วแล้วผมลืมไปผมผมเพิ่งเกิดใหม่ค่าพลังก็เลยไม่ได้สูงผมก็ว่าอยู่ทำไมไม่ลดเลยอ่าเดี๋ยวก่อนอื่นผมขอกลับไปที่โลกก่อนหน้านี้แล้วกันเพราะว่าผมยังไม่ได้สำรวจเลยว่าตรงนั้นมีอะไรบ้างเผื่อผมจะตกหล่นไปเนาะอ๋อเดี๋ยวนะมีบอกตรงนี้เลยฮะในโลกที่หนึ่งเนี่ยจะมีเจ้าเครื่องนี้อยู่ซึ่งเครื่องนี้น่าจะเป็น index มั้งเดี๋ยวผมไปเช็คก่อนอ่าจริงด้วยนะฮะเป็น index เนาะก็เอาไว้ดูว่าเราได้สัตว์เลี้ยงอะไรบ้างเดี๋ยวไปโลกที่สองกันโลกที่สองนี้จะมีอยู่สองจุดด้วยกันฮะที่เห็นตะกี้นี้นะแต่อยู่ตรงไหนบ้างอันนี้ไม่ทราบอ่าตรงนี้ที่หนึ่งฮะก็คือออร่าทำไงเอ่ยคือผมต้องมีกุญแจก่อนใช่ไหมอ่าลองกันดีสิลองเปิด เปิดไม่ได้นะครับก็ต้องมีกุญแจก่อนส่วนอีกที่หนึ่งก็น่าจะเป็นตรงนี้นั่นแหละเป็นเป็นอีเวนต์เนาะซึ่งค่อยว่ากันผมยังไม่เล่นตอนนี้นะส่วนโลกที่สามนี้ก็อย่างที่เห็นครับเอาเป็นว่าก็คงจะทำอะไรไม่ได้ฟาร์มก่อนแล้วกัน โอเคกลับมากันอีกครั้งหนึ่งกับพลังหนึ่งร้อยล้านไปดูกันฮะว่าจะชนะได้หรือเปล่า มามาตัวแรกขอผ่านเลยละกันนะขอผ่านเลยละกันปฏิเสธคำเชิญตัวอีกตัวนี้ขอปฏิเสธเหมือนกันฮะตัวอีกตัวนี้แม่อ่าตัวนี้ใช่ไหมตัวนี้อืตัวนี้สองทีฮะตัวนี้สองทีได้อยู่ตัวที่สามตัวนี้เอ้ยตัวที่เท่าไหร่นะผมผมพูดไปเรื่อยแล้วอันนี้ <laughs> อย่าไปฟังมากตัวนี้อ่าลองบอสละลองบอสละอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยลดเยอะผมผมลดเยอะอืม เหลือยี่สิบแปด ไม่น่าอะ โอ้โหแต่ว่ารอบนี้ผ่านมาได้ไกลขึ้นนะครับมาถึงผู้พิทักษ์นรกเลยค่าพลังที่เขาแนะนำก็จะอยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบห้าล้านนะซึ่งเมื่อเทียบกับระดับหนึ่ง billion เนี่ยผมขอลองคำนวณสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะว่าผมควรจะมีค่าพลังเท่าไหร่เพื่อที่จะไปสู้กับเจ้าบอสตัวสุดท้ายจากที่ผมลองประเมินแล้วเนี่ยคิดว่าประมาณสามร้อยล้านขั้นต่ำเนี้ยน่าจะสู้ได้แต่ถ้าจะให้ชัวร์เนี่ยสี่ร้อย ห้าร้อยล้านประมาณเนี้ยชัวร์แน่นอนแต่เอาเป็นว่าผมจะลองที่สามร้อยล้านแล้วกันถ้าสามร้อยล้านสามารถเล่นผ่านได้ก็โอเคผมจะได้ไม่ต้องฟาร์มนานแต่ว่าถ้วยผมมีเยอะมากๆฮะคือมียี่สิบสี่ล้านผมมาสุ่มแปดล้านตรงนี้ได้แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่อ่ะได้สามตัวถ้าสามตัวเนี้ยขอตัวซ้ำก็ได้ตัวซ้ำสามตัวเลยผมจะได้เอามาให้เป็นอัปเกรดได้อะมันมันสามารถอัปเกรดไม่สิไม่ใช่อัปเกรดเอามารวมสัตว์เลี้ยงกันได้เออสุ่มมาได้ได้ อุ้ย ลิงระดับ epic เหรออุ้ย สามสิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ น่าจะสูงนะน่าจะสูงอ่าเดี๋ยวสุ่มมาเรื่อยๆเลยแล้วกันอ่าดีดีอันนี้ดีตัวซ้ำตัวที่สองอีกตัวอีกตัวอย่าแตกแยกได้ไหมขอร้องมาได้ได้ เออต้องให้ได้อย่างนี้โอ้โห คูณ สามสิบห้าจุดหนึ่ง โอ้โหเอาเรื่องจัดแล้วผมได้สามตัวมาด้วยนี่ฮะในนี้เขียนว่างานฝีมือฮะผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเขียนอะไรเอาเป็นว่ามันก็คือรวมนั่นแหละเอามาเดี๋ยวมาดูกันว่าถ้ารวมไปแล้วเนี่ยมันจะคูณเท่าไหร่ตอนนี้ สามสิบห้าจุดหนึ่ง นะหนึ่ง สอง สามคูณอือหือโอเค ห้าสิบสองจุดหกห้า แจ๋วเลยคือผมแค่ต้องการตัวเดียวเลยเพราะว่าอย่างที่เห็นครับผมมีเจ้าระดับพิเศษสองตัวได้มาแบบงงๆเหมือนกันจากตอนแรกไอ้เจ้าตรงนี้มันจะเขียนว่า baby ใช่ไหมครับก็คือตัวเล็กนั่นแหละแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นตัวใหญ่แล้วสามารถรวมได้อีกก็น่าจะเป็นไททันอ่ะมาเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงเลยเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนขอเทียบระดับพลังก่อนพลังณตอนนี้นะครับหนึ่ง สอง สามจึ๊บ อ่า หนึ่งพันสามร้อย มาเดี๋ยวลองเปลี่ยนกันอันนี้ดาบเดิมอยู่นะดาบเดิมอยู่อ่ะเรียบร้อยนะครับใส่ไปแล้วใช้ดาบเดิมเหมือนกันมาหนึ่ง สอง สามจึ๊บ พันห้าร้อย น้ำตาจะไหล พันห้าร้อย ใช่ไหมถ้าผมลองเปลี่ยนดาบอันนี้คือดีที่สุดแล้วนะครับคูณ สองจุดหนึ่ง เป็นแมกมาอเมทิสจัดไปลองฟันดูนะครับจึ๊บ อ่ะช่างมันไปฝึกดีกว่า มาฮะทุกคนตอนนี้ผมไปฝึกฝนจนตัวเปี้ยแล้วและได้พลังมาอยู่ที่สามร้อยล้านตามที่คาดหวังไปไปสู้กันตัวแรกเหรอตัวแรกเหรอ easy เกินตัวที่สองเหรอตัวตัวที่สองเหรอสบายสบายที่สามมาห้าดีฮะยังไม่เสียเลือดที่สี่ทีเดียวพอที่ห้าไปเออสองทีแล้วตอนนี้อือหือผมโดนไปกี่ทีนะเมื่อกี้นี้น่าจะสองทีนะครับอันนี้มามามาสามทีจัดไปบอสแล้วนะครับเลือดผมอือหืออุ้ยได้อยู่ได้อยู่มั้งได้อยู่โอ้โห โอ้โหบอสบอสตีตีเร็วจัดตีแรงด้วยไม่ไหวไม่ไหวแต่จากตะกี้นี้คืออีกแค่นิดเดียวแล้วนะครับถ้าผมเพิ่มพลังอีกนิดหน่อยประมาณอีกห้าสิบล้านเนี่ยน่าจะจัดการได้แล้วคือผมจะเน้นไปที่โลกถัดไปก่อนนะครับเพราะว่าจะได้ไปฝึกในที่ที่ดีกว่าพลังก็จะขึ้นเร็วกว่าเนาะอ่ะมาสามร้อยห้าสิบต้องได้แล้วต้องได้แล้วจริงไหมแล้วก็อย่าเสียเลือดระหว่างทางขอแค่นี้เลยเอามาหนึ่งร้อยเก้าเลือดของผมได้ได้ไหมได้ไหมได้ไหมเอ้ย อี ได้แล้วได้แล้วเขาต้องการชัยชนะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบเล่นรอบหนึ่งก็ได้ค่อนข้างเยอะนะครับอ่ะเดี๋ยวอีกแค่นิดเดียวก็จะได้แล้วดินแดนหิมะแต่ก่อนอื่นก่อนอื่นนี่ครับอาวุธใหม่คูณ สองจุดหนึ่งห้า ก็คงจะเพิ่มทีละเท่านี้แหละตลอดและนี่ก็คือหน้าตาของอาวุธนะครับค่อนข้างเท่เลยอ่ะไปฟาร์มแป๊บหนึ่งโอเค ได้สักทีจัดไปไปเลยละกันมาเป็นที่เรียบร้อยโอ้โหบอสตัวสุดท้ายเห็นแล้วช้ำใจอ่ะคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันแล้วก็เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นฮะทุกคนใจเย็นยังไงผมก็ขอฝากคลิปที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ให้กับทุกคนไว้กันด้วยนะครับเป็นคลิปสนุกๆจากผมนี่แหละก็ลองกดเข้าไปดูกันได้เพื่อจะชอบกันเนาะแต่สำหรับคลิปนี้นั้นสวัสดีครับผม